สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกสิการครับผมก็จะเป็นช่องสำหรับการที่พูดคุยที่เกี่ยวข้องกับสื่อมิติวิเดียนะครับผมเช่นตัวของอนิเมะหนังหรืออะไรต่างๆที่น่าสนใจนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอนิเมะนะครับผมที่เราจะมารีวิวตรงวิจารณ์ตรงครับผมดีคือดีแย่คือแย่ครับผมวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับผมในช่วงสามตอนแรกนะครับผมว่ามีดีมีแย่ที่น่าสนใจตรงไหนกันบ้างนะครับผมโดยใช้หลักการ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การรีวิว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับผมโอเควันนี้นะครับอยู่กับการพูดคุยอนิเมะในช่วงสามตอนแรกของซีซั่นซัมเมอร์สองพันยี่สิบสามนะครับเมื่อกี้ขอไฟที่เลยนะเพิ่งจากเพิ่งกิน Energy Drink นะครับผมก็เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับเพราะว่าซีซั่นนี้เราก็มีอนิเมะน่าสนใจที่เราจะมาพูดคุยกันก็ประมาณสิบกว่าเรื่องนะครับผมซึ่งก็ถามว่าน้อยไหมก็น้อยอยู่แต่ก็นับว่าได้พักผ่อนบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับหลังจากที่เราทำสามตอนแรกก็รวมกันสองซีซั่นมาก็ยี่สิบกว่าเรื่องนะมาซีซั่นนี้ก็ทำประมาณสิบกว่าเรื่องก็ขอพักหน่อยแล้วกันนะโอเคครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากให้ช่วยนะครับผมก็ขอบคุณมากจริงสำหรับคนที่ติดตามผมกันมานะครับขอฝากช่องเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณชอบการพูดคุยการรีวิวของผมหรือการแบบเรามานั่งดูพูดคุยเรื่องของหนังอนิเมะกันเนี่ยก็มาช่วยติดตามกันได้นะครับผมก็อาจจะเป็นคอมเมนต์อาจจะมีการคำพูดที่ดูรุนแรงบ้างอะไรบ้างแต่ว่ามันเป็นสไตล์ผมที่ผมพยายามหาเหตุผลในการที่รู้สึกว่าเราด่ายังไงให้ด่ามีเหตุผลนะครับก็เป็นคนที่พยายามให้การรีวิวผมนะหรือการพูดคุยกับผมนะเข้าใจแต่ละคนมากที่สุดแล้วแบบไม่ได้ถ้าคนที่ดูแล้วแล้วคนยังไม่ได้ดูนะครับผมตามนั้นโอเคเรามาพูดถึงเรื่องที่สองนะครับผมเรื่องที่สองของซีซั่นซัมเมอร์ยี่สิบสามนะครับผมนะว่าเรื่องนี้นะครับผมนะว่าเป็นเรื่องแนวภาคต่อนะครับผมที่ก็ไม่เชิงเท่าไหร่นะครับผมแต่ผู้ชมส่วนใหญ่มันก็บอกบอกว่าเอ้ยนี่คือภาคต่อนะจริงๆแล้วคือ มันเข้าใจผิดกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยพูดให้ฟังว่าเออความเข้าใจผิดกันของซีรีส์นี้มันคืออะไรนะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่ามาเป็น spin-off แล้วกันนะครับเราเรียกอย่างนี้กันเป็นเนื้อเรื่องที่ตัดมานะครับจากเวอร์ชันที่เขาตัดไปในอนิเมะนะครับผมเขาเคยฉายเมื่อตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอน Winter ยี่สิบเอ็ดนะครับผมกับเรื่องราวของอ่านางเอกคนนึงนะครับผมที่ก็มีเรื่องราวของในโรงเรียนนะครับมีนางเอกกับพระเอกนะครับผมที่รักกันนะก็เรื่องราวของอาสาวร่าเริงเข้าถึงง่ายกับหนุ่มแว่นดูเนิร์ดนะครับไม่ค่อยพูดกับใครแล้วก็มีอีกด้านที่ไม่เคยเห็นกันแล้วก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นครับผมก็เป็นเรื่องราวของ ซีรีส์นี้ที่เรียกได้ว่าใครคนรักมากนะครับผมก็เสียแล้วครับเราจะพูดกันเลยนะครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่า Horimiya Piece ครับผมหรือชื่อไทย Horimiya สาวมั่นกับนายมุมอนภาคส่วนเติมเต็มครับผมอ่าตามชื่อไทยคุณน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่ามันคือหมายถึงอะไรนะครับก็ Horimiya นะครับผมซีรีส์นี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบสองปีแล้วดูว่าซีรีส์นี้เป็นเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจแค่ไหนกันนะครับผมโอเค Horimiya Piece นะครับนับว่าเป็นเรื่องที่สองที่เราจะพูดคุยกันในช่วงสามตอนแรกเท่านั้นของซีซั่นสองพันยี่สิบสามนะครับโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับผมเราถามว่าเราดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างก็เรื่องนี้นะครับเราสามารถดูได้ทั้งหมดสี่ที่นะครับเยอะมาก <laughs> นับว่าเยอะนะครับผมก็เราจะพูดถึงที่ที่แรกนะครับหรือที่ที่คุณน่าจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาหน่อยก็คือ Prime Video ครับผมก็ตัวของ Prime Video ช่วงนี้นะครับในปีนี้เรียกได้ว่ากระแสของ Prime Video เริ่มมาเรื่อยๆเพราะเนื่องจากว่าเออลิขสิทธิ์อะตัวที่จริงแล้วตัวของ Prime Video เริ่มมีกระแสของวงการอนิเมะมาตั้งแต่ซีซั่นสี่แล้วครับแต่ตอนนี้คือตัวของ Prime Video เริ่มขยายวงการอนิเมะมากขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วไอตัวของ Prime Video มันก็ขยายวงการอนิเมะมาสักพักหนึ่งแล้วของต่างประเทศแต่ของไทยมันตอนนี้คือมันเพิ่งเข้ามาในไทยนะครับผมตอนนั้นแหละก็ตอนนี้ก็คุณสามารถดูแลพีได้ดูตัวของ Prime Video ครับก็สมัครประมาณร้อยกว่าบาทนะผมใจผิดร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบเนี่ยแหละถ้ามันขึ้นแล้วก็บอกกันด้วยนะโอเคตามนั้นครับผมอ่าส่วนอีกที่หนึ่งครับผม Netflix อ่า Netflix ก็ภาคนี้นะครับของ Horimiya Piece ก็เอาเข้าเหมือนเดิมนะ Netflix ก็สมัครสมัครดูได้มีสี่แพ็กเกจเนาะโอเคอีกที่หนึ่งครับผม iQIYI ครับตามนั้น iQIYI ซีซั่นนี้ก็อนิเมะเข้ามาก็พอควรเลยนะเรื่องนี้ก็รอดูแล้วกันว่าเรื่องนี้อาจจะมีภาคไทยก็ได้นะครับเด็กก็ต้องรอดูกันนะครับตัวของ iQIYI ครับก็ถ้าไม่มีโฆษณาก็สมัคร วี ไอ พี เขานะครับโอเคส่วนอีกที่หนึ่งครับผมคุ้นหูคุ้นตากันดีครับ Bilibili ครับผมก็ซีซั่นนี้ Bilibili ก็เอาอนิเมะเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องนี้ เรื่องนี้นะครับพรีเมียมนะเรื่องนี้พรีเมียมรายอาทิตย์นะครับฉะนั้นถ้าคุณอยากดูแบบรวดเร็วรวดเร็วนะครับเพราะตอนนี้คือรู้สึกว่าคนที่ไม่ได้ดูพรีเมียมจะยังไม่ได้ดูตอนที่สามใช่ไหมนะครับเพราะผมให้ข้อมูลผิดขออภัยนะโอเคก็ไปสมัคร F เอ่อไปสมัคร premium membership ได้นะครับตามนั้นโอเคก็ ขอบคุณมากครับสำหรับทั้งสี่ที่นะครับที่เรามีลิขสิทธิ์เราดูกันนะครับแล้วก็อย่าไปเถอะนะขอร้องว่ามีลิขสิทธิ์มันแบบมันเข้าถึงง่ายขนาดนี้คือแบบมันจะจำเป็นต้องรีเทิร์นอีกเหรอในความรู้สึกผมนะครับผมคือสมัครสมาชิกมันก็ไม่กี่ร้อยบาทคุณสมัครที่ไหนก็ได้แล้วแต่คุณคุณสมัคร Bilibili คุณก็ได้ดูมันไม่พันกว่าเรื่องถึงแม้จะมีเรื่องซับบางที่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็นับว่าเรื่องของคุณภาพอนิเมะแต่ละที่หรือคุณอยากดูอนิเมะเฉยก็นับว่าเป็นอะไรที่มันคุ้มนะครับอุดหนุนของที่เสียเยอะใจแบบมีอันของธุรกิจที่มันอยู่ในวงการตลอดนะครับผมตามนั้นแหละโอเคเอาละเราพูดถึงความคาดหวังของซีรีส์ Horimiya Piece นะครับก่อนที่เราจะมาความรู้สึกของผมในช่วงสามตอนแรกนะครับโอเค อ่าเรื่องนี้นะครับถามว่าผมมีความคาดหวังอะไรกับตัวของซีรีส์ Horimiya Piece หรือ Horimiya กับสวัสดิ์เติมเต็มเนี่ยผมก็ต้องย้อนความไปที่ภาคแรกก่อนนะครับ Horimiya ไม่ใช่ภาคแรกคือ Horimiya หลักอ่ะ Horimiya หลักนะครับนะว่าเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกสำหรับอะไรที่เฮ้ยเนื้อไอเรื่องของความเป็นโรงเรียนเรื่องหาความโรแมนติกอะไรต่างมันทำได้ดีเลยครับตามนั้นมันทำให้ดีมันทำให้ได้ติดตามมันตามแต่ว่าปัญหาที่ทำให้ผมรู้สึกว่า Horimiya กลายเป็นซีรีส์ที่มันธรรมดามากในมุมมองของผมก็คือในเรื่องของ Horimiya Piece อ่ะมันไปโฟกัสไปเรื่องเราสองคนมากเกินไปจนทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่เข้าผมรู้สึกว่าผมจะไม่ค่อยชอบเรื่องราวของเสน่ห์ตัวละครของตัวละครอื่นเลยจนทำให้ผมรู้สึกว่าซีรีส์ Horimiya Piece เป็นซีรีส์ที่มันตัดเนื้อหาไปครับอ่าตามนั้นมันตัดเนื้อหาด้วยแล้วก็ มีเนื้อหาที่แบบว่ามันหลุดโฟกัสไปพอสมควรนะผมรู้สึกว่า Horimiya Piece ไม่ได้เป็นซีรีส์ที่น่าจดจำขนาดนั้นนะครับในมุมมองผมนะแล้วก็พอเรื่องนี้ในเวอร์ชันพีเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นภาคที่ผมก็รู้ข้อมูลอยู่แล้วว่ามันเป็นภาคที่มันเอาเนื้อหาจากไอ้มังงะที่คุณเคยตัดไปในเวอร์ชันอนิเมะตอนปียี่สิบเอ็ดอะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าผมไม่ได้หวังกับมันขนาดนั้นเพราะผมอยากจะเห็นภาคสองอ่าแค่นั้นเลยแต่ว่าในความคิดตอนนั้นอ่ะผมว่าไม่ได้คิดอะไรเท่าไหร่ในตอนนั้นแต่พอภาคนี้ผมรู้สึกว่า ทำไม Horimiya Piece อ่ะมึงไม่ทำให้มันเป็นภาคสอง ตามนั้นเลยครับผมคือโหเดี๋ยวคอยพูดให้ฟังกันแต่ว่าในความรู้สึกผมคือมันไม่จะมันคือแบบมันมันไม่ได้หวังอะไรเลยเพราะเนื่องจากว่าผมก็รู้แล้วว่ามันเป็นยังไงประมาณนี้นะครับผมตามนั้นแหละโอเคส่วนโซโล่ที่ทำนะครับก็คือตัวของ CloverWorks เหมือนเดิมนะครับก็เรียกว่าปีนี้ปีนี้ CloverWorks ไม่ได้ทำผลงานเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะเนื่องจากว่าสองซีซั่นที่ผ่านมา CloverWorks ค่อนข้างเงียบนะถ้าผมจำผิดขอไปนะเออมีเรื่องนึงอ่ามีแนวไอดอลแล้วก็สปริงมีหนึ่งเรื่องใช่ไหมถ้าผมจำผิดเนาะตามนั้นก็ผมก็ประมาณสองเรื่องก็จริงๆนะ CloverWorks ก็ทำต่อเนื่องเนี่ยแต่ช่วงนี้มันจะทำแนวไอดอลนะนะทำแนวไอดอลแล้วก็แนวเรื่องอีกเรื่องนึงนะครับแต่ตอนนี้คือโคยะก็กลับมาทำซีรีส์ของตัวเองครั้งหนึ่งแล้วก็มีหนังลงด้วยใช่ไหมก็เราดูกันนะครับว่าปีนี้ CloverWorks นะครับผมจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็ตอนนี้ก็ต้องพูดว่าผลงานของ CloverWorks เรื่องของงานภาพเรารับประกันแน่นอนครับผมเรื่องงานภาพมัน ของ CloverWorks งานมันดีอยู่แล้วยกเว้นบางเรื่องเขาจะไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่นะครับซึ่งมันก็เคยมีนะกรณีนี้นะครับผมโอเคส่วนตัวของผู้กำกับเป็นคนเขียนบทนะครับผมผู้กำกับเป็นคนเขียนบทครูคนเดิมนะครับก็คือตัวของอิชิฮามะมาซาชินะครับจากซีรีส์ชิกายโยริพโซนาห้าแล้วก็ Horimiya ภาคแรกครับส่วนคนเขียนบทนะครับผมก็เป็นคนเขียนบทที่มีประสบการณ์ค่อนข้างยาวนานมากนะครับสาวคนนี้นะโยชิโอกะไทไทจากซีรีส์เอฟเฟลิกครับตามนั้นคนเขียนบทเอฟเฟลิก ชิงาสกิโนะแกคอยนะครับผมกักคอยนะอสูรรับใช้อสูรสนิกเวิร์กิ้งปิงรักษาเสิร์ฟนะครับผมไฮสคูลเด็กดีสาวโมโนหารักเพลงรักส่งหัวใจเดกามิจังว่าคาตาลินไนนะครับโอโนทิตันนะครับเจกตะวันอัศวินก็ค่าเก้าผ่านหนึ่งล้านชีวิตเพื่อพิชิตเกมมานะฮะอันนี้ร้อยเมนนะครับผมอาคาริซังว่าอาการในแล้วก็คนริมอยากครับตามนั้นก็ผู้กำกับคนเขียนบทคนเดียวกันก็ต้องเราดูว่าเขาจะสามารถเขียนบทในในตรงส่วนเนี้ยมันดีแค่ไหนกันนะครับตามนั้นโอเคพอก็บอกผมนะครับผมพูดไปแล้วแต่ว่าผมกักนิดนึงว่าเดี๋ยวผมจะมาหลุดอีกทีในช่วงความรู้สึกหลังดูนะครับโอเคตามร้านมาเราถึงความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับอ่าเราพูดถึงเรื่องย่อกันก่อนเรื่องย่อนะครับก็คือภาคหลักนะครับผมโฮลี่สารเริงเข้ากับคนอื่นง่ายกับไม่ยากไม่นะหนุ่มเวิร์ดดูเนิร์ดนะครับไม่ค่อยพูดกับใครทั้งสองคนมาเห็นอีกด้านหนึ่งที่ไม่เคยเผยให้เห็นนะครับในห้องเห็นเห็นแล้วสนิทกันมากขึ้นครับเรื่องราวประมาณนี้นะโอเคคะแนนของเรียพีทนะครับสองภาคแรกก็นับว่าเป็นคะแนนที่ ก็ตามนั้นนะครับผมดีเหมือนเดิมนะคะแนนใน เอ็ม แอล ครับ แปดจุดสองสาม แล้วก็คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ครับผมเจ็ดตามนั้นครับผมซึ่งล่าสุดถ้าผมอัดคลิปไปเสร็จน่าจะลงหกแล้วนะครับผมตามนั้นก็เกณฑ์คะแนนจะดูสูสีกันเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่า ไอ เอ็ม ดี บี เกณฑ์จะโหดกว่าแต่ว่าคะแนนขึ้นเจ็ดนะว่าคะแนนที่ว้าวมากสำหรับ ไอ เอ็ม ดี บี นะครับว่ามันมันจะมีไม่กี่เรื่องแล้วแหละที่ในเจอซีซั่นที่มันจะขึ้นเจ็ดนะครับผมตามนั้นแหละโอเคก็ มา สามตอนของซีรีส์นี้เป็นไงบ้างนะครับล่าสุดตอนนี้น่าจะตอนที่สี่มาแล้วมั้งนะครับอันนี้ก็ต้องกราบขออภัยที่ผมรู้สึกว่าผมจะทำช้านะอันนี้ขออภัยจริงนะเนื่องจากว่าเวลาผมน้อยเนาะอันนี้ก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับว่าช่วงนี้คือคุณจะเห็นสังเกตใช่ไหมว่าช่วงนี้คลิปผมรีวิวอะไรต่างมันจะไม่ลงต่อเนื่องกันที่แบบผมก็เคยตามเพจมาแล้วสองวันคลิปหนึ่งสองวันคลิปหนึ่งอันนี้ก็ต้องเข้าใจผมด้วยเนาะตามนั้นโอเค เอาละ เราพูดถึงความเข้าใจผิดของคนดูนิดนึงที่อันนี้ผมเข้าใจได้ครับว่าบางคนอาจจะไม่ได้หาข้อมูลของอนิเมะเลยนะครับผมเพราะว่าคุณเห็น Horimiya ปุ๊บคุณรู้สึกว่าเฮ้ย Horimiya มามีภาคใหม่แล้วเอาดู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 อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะบอกคนที่เขาไม่รู้เรื่องนะครับว่า Horimiya ภาคนี้มันคืออะไรนะครับผมตามนั้นแหละก็อันนี้สำหรับคนที่เพิ่งดูอนิเมะใหม่หรือคนที่เคยดูเก่าๆแต่ว่าคนดูแบบ ไม่ได้ค่อยหาข้อมูลใหม่ผมแนะนำว่าเวลาคุณจะดูข้อมูลคุณดูอนิเมะอะไรนะครับหาข้อมูลหน่อยก็ดีนะเพราะคุณจะได้ไม่สับสนกันเพราะว่าอันเนี้ยผมเห็นคอมมูนะครับคอมมูของอันในเบเวเลผมดูในเบเวเลแล้วผมเห็นคอมมูเขาเถียงกันว่าเถียงแบบแชทแบบปัญญาอ่อนมากอะแชทนั้นนะครับผมไอแชทแบบเลื่อนบนๆอะปัญญาอ่อนมากครับผมก็เถียงว่านี่ภาคสองนี่ภาคสองนี่ภาคสองแม่งเถียงกันไปมาจนผมรำคาญมากผมเลยปิดแชททิ้งนะครับตามนั้นก็อธิบายง่ายสำหรับคนที่ไม่ค่อยหาข้อมูลนะครับก็คือ Horimiya ภาคนี้นะครับเป็นส่วนเสริมอ่าเป็นส่วนเสริมที่ในภาคเนี่ยเขาสร้างมาเพื่อที่จะอ่าแบบให้เนื้อหาของมันอะสมบูรณ์ภาพมากขึ้นครับผมก็คือประมาณว่าเขาจะเอาส่วนที่เขาตัดไปในเวอร์ชันอนิเมะนะครับผมมาทำในเวอร์ชันพีซตามนั้นอันนี้อธิบายให้เข้าใจง่ายครับก็คือถ้าคุณดูภาคแรกอ่ะคุณไม่เต็มไม่อิ่มเอมใจอ่ะแล้วคุณมาดูภาคพีซอ่ะคุณจะรู้เนื้อหาบางอย่างที่เขาตัดออกไปนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยนี่พี่พี่นี่ภาคสองเปล่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะเข้าใจนะนี่คือ Horimiya เวอร์ชั่นส่วนเติมเต็มนะครับตามชื่อไทยเขาตั้งไว้นะโอเค เอาละ แล้วถามว่าพอ Horimiya เนี่ยในการตลาดที่เขาทำอย่างเงี้ยมัน work ไหม ผมพูดในความรู้สึกของผมนะครับที่ผมดูสามตอนแรกแล้ว มันไม่ work ตามนั้น มันไม่ work ในการทำอย่างนี้ครับเพราะอย่างแรกก็คือมึงไม่ทำอย่างนี้แต่ภาคแรกอะ มึงไม่ทำให้เนื้อหามันเต็มตั้งแต่ภาคแรกอะเออไม่ทำให้มันเนื้อหาแต่เวอร์ชันหลักอะเพราะปัญหาอีกหนึ่งก็คือคุณไม่รู้ไงว่า Horimiya คุณขายไม่ออกไหมคุณไม่รู้คุณเลยทำอย่างนั้นตั้งแต่ภาคปียี่สิบเอ็ดไงแล้วเป็นไงครับผมเละ คือ Horimiya เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ผมดูเนื้อหามันสิบสองตอนในสิบสามตอนในเวอร์ชันปียี่สิบเอ็ดอะแล้วผมเห็นเลยว่าศักยภาพ Horimiya เนี่ยมันสามารถกลายเป็นซีรีส์ที่เป็นแนวโรแมนติกที่ดีได้ดีเลยครับ แต่พอเป็นอย่างนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าพอทำ Horimiya Peace ไปผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องทำอ่ะ เพราะว่าคุณไปทำอย่างเงี้ยแบบตั้งแต่ภาคช่วงแรกก็ได้แล้วคุณก็ทำภาคสองตอนปียี่สิบสามก็ได้มันไม่มีคนบ่นมันไม่มีแฟนคลับบ่นเว้ยแต่พอทำอย่างนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นแล้วคุณทำอย่างนี้ปุ๊บผมรู้สึกว่าคุณทำให้คุณมาทำสร้างอนิเมะมาเพื่อให้คุณไอ Horimiya มีการตลาดที่มันแบบการขายขายมังงะออกประมาณเนี้ยคือยังไงดีคือประมาณว่าแบบคือคุณกะสร้างอนิเมะเรื่องไอ Horimiya Piece มาเพื่อที่บอกว่า กูไม่อยากให้แฟนคลับลืมอ่ะอ๋อแฟนคลับก็แบบโอ้ไม่อิ่มเอมใจว่ะกูทำภาคส่วนเต็มดีกว่าซึ่งมันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่สิ่งที่แฟนคลับอย่างผมอ่ะหรือไม่ใช่สิ่งที่ผมคนดูอนิเมะอย่างผมอ่ะต้องการเว้ยสิ่งที่ผมต้องการก็คือคุณทำเนื้อเรื่องภาคแรกค้างคาเสร็จคุณทำเนื้อเรื่องให้ไปสู่ภาคสองเสร็จแล้วคุณเข้าทำภาคสองต่อปีนี้ก็ได้มันไม่มีปัญหาเว้ยส่วนถ้าคุณทำ Horimiya Piece เวอร์ชันสุดเต็มอ่ะมันไม่จำเป็นเพราะอย่างแรกคุณต้องไปจำปียี่สิบเอ็ด สองถ้าคุณไม่ได้ดูปียี่สิบเอ็ดมาก่อนคุณดูเรื่องนี้งง เพราะมันตัดสลับไทม์ไลน์ครับต้องบอกก่อนว่าส่วนตรงนั้นนี่คือการตัดบางส่วนออกตามที่ผมพูดไว้แล้วปัญหาอย่างหนึ่งก็คือมันตัดแบบอ่ะอ่ะผมพูดก่อนส่วนอ่ะผมผมพูดตอนแรกเลยคือตัดก่อนคบกันกับตัดหลังคบกันอ่ะคุณก็ว่าเขาจะสับสนกันไหมล่ะ และเนี่ยครับคือปัญหาของซีรีส์ Horimiya Piece แล้วก็การตลาดที่คุณนั้นไม่เคยคิดมาก่อนว่าเออ Horimiya จะดังขนาดนี้เวอร์ชันอนิเมะ คุณไม่ได้คิดไงฝ่ายการตลาดคุณคิดอะไรอยู่ครับทำไมคุณคิดตื้นๆแค่นี้ล่ะคุณคิดว่าอ๋อภาคแรกโอ้คนแฟนคลับเขารออยากให้มีรอทำไมเรื่องนี้อ่ะกูทำเวอร์ชันนี้แล้วมันได้ไหมครับ อ่ะมันอาจจะชอบสำหรับแฟนคลับที่แบบโอ้ยเชี่ยกูชอบซีรีส์วิยาโอ้ตัวละครนี้โอ้เหล่าสาวโมยโมยโฮลิมิยาโมยเฮียวโฮโฮลิโมยโทรุยูกิคารุเรมิซาวาระซูคาเนโอโรโคจิ ผมแบบโมยโมยโมยโอ้เรามีความสุขใจแต่สำหรับคนอย่างผมคืออ่ะฝ่ายการตลาดได้เงินแล้ว ฝ่ายการตลาดได้เงินแล้วโอ้แฟนคลับมาดูเยอะจังเลยแล้วเป็นไงครับ ดีไหม ในมุมมองของพวกคุณคุณถามอะไรดิ มันธรรมดาครับเหมือนเดิมเลยไม่ต่างกับภาคแรกเลยน้ำมันอาจจะแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องที่แย่ขนาดนั้นแต่มันทำให้ดีดีมันทำให้ดีกว่านี้ได้ไม่ใช่หรอ เธอที่ว่าคุณก็มีเนื้อเรื่ององค์ประกอบครบเลยตั้งแต่มังงะแต่ปัญหาอีกหนึ่งคือมังงะภาคแรกคุณตัดเนื้อหาจนแบบ มันไม่อิ่มอ่ะพอมันเวอร์ชันสุดเต็มปุ๊บผมรู้สึกว่าคุณแค่ทำ fan service อ่ะแล้วมันเป็น fan service ที่ผมรู้สึกว่าคนเป็นแฟนไม่คิดอะไรหรอกแต่ผมคนอย่างผมรู้สึกว่าทุเรศ <laughs> ผมพูดอย่างนี้เลยคือแบบทุเรศอ่ะทุเรศในการที่แบบว่าเออโอเคกูไม่อยากให้กระแสมันหายไปเว้ยกูทำภาคพีซ แล้วมันได้อะไรขึ้นมาครับ นอกจากว่าคนดูอย่างเราอ่ะคนดูปกติที่ไม่ได้แฟนคลับระยะ drop ทิ้งหรือไม่แคร์อะไรเลยแต่คนดูเวอร์ชันแฟนคลับก็แบบอ๋อฟินฟินฟินอยากเห็นตัวละครต่ออ่ะมันเป็นมันมีส่วนที่ดีนิดนึงคืออาจจะมีเนื้อหาของคู่นู้นคู่นู้นนี้ที่ไอ Horimiya ภาค fuck up ปียี่สิบเอ็ดอ่ะมันทำไว้หรือแบบว่าตัดเนื้อหาไปภาคนี้จะมีการเล่าได้แล้วถามว่าคุณคุณดูเขาจะอินไหมล่ะถ้าที่ว่าเนื้อหาของตัวหลักที่คุณอ่ะได้เล่าปูแต่ละคนแต่ละคนมาน่ะมันอยู่ในภาคยี่สิบเอ็ด และทีนี้ก็ต้องแบบคนดูก็ต้องเหนื่อยอีกที่บอกว่ากูต้องแบบดูไทม์ไลน์ปียี่สิบสามพีเนี่ยมันเล่าตรงไหนวะแล้วกูต้องไปดูต่อจากยี่สิบเอ็ดต่อ มันจะเป็นว่าทั้งที่ว่าคุณก็ทำอย่างนั้นตั้งแต่แรกก็ไม่ได้หรือไงวะตามนั้นครับผมผมก็เพราะว่าพี่ครับผมด้านเนื้อหาของมันมันก็คือการสัดส่วนเนื้อหาผมเลยไม่จำเป็นต้องพูดเยอะขนาดเพราะว่าใน part นี้ผมมาบ่นการตลาดหรือการดำเนินเรื่องของคุณเองว่าคุณคิดผิดมากที่คุณทำปียี่สิบเอ็ดเป็นอย่างนั้นเว้ยเพราะคุณไม่คิดใช่ไหมว่า Horimiya เนี่ยมันดัง คุณไม่คิดใช่ไหมล่ะ นั่นแหละแล้วเป็นไงล่ะทำภาคพีชมามันจะเป็นไหมครับตามนั้นแหละโอเคก็สามตอนแรกที่ผมดูมาผมก็บอกว่ามันคือเนื้อหาที่ มันตัดเนื้อหาแล้วมันแบบมาใส่มาผมรู้สึกว่าความบันเทิงของเนื้อหามันเราไม่อินกับมันแล้วอะนะครับตามนั้นนะแต่ก็เดาว่าเป็นซีรีส์ที่มันธรรมดามากแต่ไม่ได้เกิดทางแบบแย่ถึงขั้นแบบห่วยแตกขนาดนั้นนะครับผมตามนั้นโอเคงานแอนิเมชั่นก็ CloverWorks ถามว่าดีไหม มันตามมาตรฐานมันอะ CloverWorks เพราะว่างานของ Horimiya ภาคแรกมันก็มันก็ดีตั้งแต่แรกแล้วภาคภาคยี่สิบเอ็ดนะไม่ใช่ภาคแรกภาคปียี่สิบเอ็ดก็ดีอยู่แล้วนะครับผมตามนั้นเรื่องการดีไซน์ตัวละครอะไรต่างก็ผมตัวละครที่ผมโม้ที่สุดผมก็เคยพูดไปแล้วก็คือตัวของ ยูกินะผมโม้ดีกระโปรงสั้นดีโทษตัวของอ่ายูกิผมเหลืองน่าเริงน่าเริงดีก็รอดูกันว่าภาคของยูกิเนี่ยมันจะเล่าปมประเด็นของความรักได้ดีแค่ไหนอันนี้ผมก็รอดูอยู่นะครับผมตามนั้นแหละแต่ถามว่าผมจะดูต่อไหมก็อันนี้ก็แล้วแต่ใจผมนะโอเคด้านส่วนประกอบก็นักพากย์ก็พากย์ได้ดีหมดนะครับตามนั้นส่วนเพลงเปิดมันปิดนะครับผม ผมก็ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของเพลงเปิดนะครับผมยังไม่ได้พูดชื่อเพลงนะชื่อว่าอาสะนะชื่ออาวาเอ่อชื่ออาวาสะโดยตัวของโฮโมอีโนอ่าโฮโมอีโนทากะนะครับผมก็ซาวประกอบภาคไอตัวของเพลงเปิดภาคนี้มันผมรู้สึกว่าเพลงเปิดผมชอบไอตัวยี่สิบเอ็ดมากกว่าเพลงเปิดดีมากนะครับส่วนเพลงปิดก็ ยู อาร์ ยู อาร์ แอล นะครับผมของตัวของซากาวจิอาร์บีครับผมก็ผมชอบพอๆกันเลยทั้งเพลงเพลงเปิดและเพลงเปิดของยี่สิบเอ็ดแล้วก็เพลงปิดพีทนะครับผมตามนั้นโอเค ส่วนคนประกอบเรื่องนี้ก็คนเดียวกันจากภาคแรกนะครับคนปีปียี่สิบเอ็ดเนาะก็ตามนั้นครับผมก็ ผลงานล่าสุดของเขาคือ Muscle เมื่อตอนซีซั่นที่แล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้มันก็เป็นแนวสำหรับอะไรที่ส่วนประกอบของมันโอเคนะครับแต่ผมไม่รู้สึกประทับใจส่วนประกอบของอ่าตัวของโฮลิขนาดนั้นนะครับโอเคเรามาสรุปคะแนนของอ่าสามช่วงสามตอนแรกของซีรีส์ Horimiya Piece นะครับผม Horimiya Piece เป็นซีรีส์แนวโรแมนติก slice ที่ขยายสเกลเรื่องราวจากภาคปียี่สิบเอ็ดที่มาเติมเต็มเนื้อหาที่คุณตัดไปนะครับผมซึ่งในความรู้สึกของผมผมก็พูดแล้วครับผมว่ามันไม่จำเป็นครับผมที่คุณจะทำอย่างนี้คุณปล่อยให้มันค้างคาไปเลยว่าบางส่วนไหนทำไม่ดีแล้วคุณก็แบบเออไปให้คุณไปอ่านนิยายต่อหรือคุณไปเล่าอะไรต่อแต่ผมรู้สึกว่าพอเท่าเล่าพีชปุ๊บผมรู้สึกว่าคุณแบบคุณไม่ได้คิดการตลาดให้ดีพอแล้วบอกว่าคุณไม่ทำให้มันเป็นภาคแรกไปเลยแล้วทำให้เป็นภาคสองให้มันแบบการดำเนินเรื่องต่อกันเลยมันจะดีกว่านี้มากแต่พอคุณไม่ทำอย่างนี้ปุ๊บผมรู้สึกว่า Horimiya Piece มันไม่จำเป็นครับผมที่คุณจะเล่าเพราะว่า Horimiya มันเล่าสมบูรณ์ไปแล้วอ่ะมันเล่าสมบูรณ์ถึงว่าแบบจบบริบูรณ์ว่าเรารู้ว่าคู่ไหนรักกันแล้วคนอะไรแล้วอ่ะแล้วมันจำเป็นต้องทำอย่างนี้ไหมครับตามนั้นแหละนี่คือการคิดแบบการตลาดที่คุณแบบผิดพลาดมากในมุมมองของผมนะครับผมโอเค Horimiya Piece ครับผมสามตอนแรกห้าคะแนนครับตามนั้นธรรมดาครับผมมันไม่มีอะไรพิเศษแล้วครับตามนั้นเพราะว่าเรารู้หมดแล้วอะว่าใครคู่กับใครใครคู่กับใครใครคู่กับใครอะแล้วมันจำเป็นต้องดูไหมครับตามนั้นแหละคือมันเป็นซีรีส์ fan service ครับผมแต่ผู้ชมของเราคือแบบ don't care อะคือกูรู้หมดแล้วอะกูจะแคร์ไหมในเมื่อแบบมันคือแบบมันคือสร้างมาเพื่อแบบขายคนดูต่อเพื่อทำให้เอาเงินเข้ากระเป๋าเขาอะการตลาดด้วยล่ะการตลาดที่ผิดพลาดครับผมเพราะคุณไม่ทำอย่างนี้แต่ยี่สิบเอ็ดตั้งแต่แรกล่ะคุณทำให้มันแบบเนื้อเราเรื่องภายในพอสองมาสามสี่จนเจอสมบูรณ์แบบเขาจะได้ประทับใจไงแต่นี่คือแบบทำนี่ปุ๊บมันประทับใจไหมล่ะตามนั้นครับผมโอเค Horimiya Piece ครับถามว่ามาให้คะแนนสามตอนแรกมาสมไหมมาสมการนับปวงครับถามว่าแนะนำไหม fan service ครับผมซีรีส์นี้คนที่เป็นแฟนคลับ Horimiya ดูครับสำหรับผม don't care ครับตามนั้นโอเค Horimiya Piece ครับสามตอนแรกห้าคะแนนเต็มสิบครับโอเคเราเจอประสบการณ์ผู้คุณไม่ในซีซั่นซัมเมอร์สองยีสาครับกับรายการสามตอนแรกเป็นไงบ้างครับผมว่าชอบเดี๋ยวตามด้วยแล้วก็ขอฝากกันช่วยด้วยครับผมก็เรื่องหน้าจะเป็นเรื่องนั้นก็รอดูกันครับโอเคสวัสดีก่อนพบใหม่เรื่องหน้าของซีซั่นซัมเมอร์สองพันยี่สิบสามครับสวัสดีครับบ๊ายบาย